รู้หรือไม่ว่าจริงๆ แล้วสิ่งที่มนุษย์พบเห็นบนท้องฟ้าแล้วเกิดความสงสัย และพากันตั้งชื่อว่า UFO จริงๆ แล้ว ตัวมนุษย์ นั่นเองก็เป็น UFO เหมือนกันลองสมมุติว่าตัวเราเองอยู่ในโลกอื่นมนุษย์ก็เคยบินไปในต่างที่เหมือนกันเดี๋ยว จะเล่าต่อในลำดับถัดไป แต่วันนี้มนุษย์พากันหลงลืมตัวเอง เพราะเคยมีมาช้านานแล้ว เทคโนโลยีของ UFO นั้นมีอำนาจสั่งการด้วยจิต ซึ่งเหนือไปกว่าที่มนุษย์ปัจจุบันจะทำได้ แล้วทำไมตอนนี้ไม่มีจานบินของมนุษย์แล้ว ตอบเหตุเนื่องจากความเสื่อมทรามของคุณธรรมอาหาร และความเป็นอยู่ทำให้มนุษย์ไม่สามารถทำได้เหมือน UFO ดังครั้งก่อนการที่มนุษย์มีคุณธรรมเสื่อมทรามลงไปแบบนี้ของที่เป็นทิพย์นานาประการก็เป็นอันตรธานหายไปจากการประพฤติตัวของมนุษย์ นั่นเองมีหลักฐานอ้างอิงในพระไตรปิฎก ทำไมถึงบอกว่าจานบินของมนุษย์ก็มี อ้างถึงข้อความจากพระไตรปิฎกฉบับมหาจุฬาลงกรณราชทยาเล่ม 11 หน้าที่ 60 ความว่าพระเจ้าจักรพรรดินั้นต้องประพฤติธรรมอยู่เป็นนิจจะทำให้จักรรัตนะทั้ง7บังเกิดขึ้นมาเป็นลักษณะประจำตนของพระเจ้าจักรพรรดิโดยสมบูรณ์คือ 1. จักรแก้ว 2. ช้างแก้ว 3. ม้าแก้ว 4 แก้วมณี 5 นางแก้ว 6 ขุนคลังแก้ว 7 ขุนพลแก้ว และมีอาณาเขตกว้างใหญ่ มีมหาสมุทรทั้งสี่เป็นขอบเขตการปกครองสิ่งที่ยืนยันคือข้อที่ 1 พระเจ้าจักรพรรดิมีจักรแก้วเป็นของคู่บารมีกันเมื่อมีธรรมอันดีแล้วจักรรัตนะเจ็ดอย่างจะบังเกิดมีด้วยตัวมันเอง แล้วจักรแก้วมีลักษณะอย่างไร ตอบทำจากโลหะมีค่ามีกำ 1,000 ซี่มีกงมีดุม และมีส่วนประกอบครบทุกอย่างส่องแสงสว่างไสวแล้ว พาพระเจ้าจักรพรรดิพร้อมเหล่าสนับดีลอยไปยังประเทศต่างๆ ในทวีปทั้งสี่ประเทศต่างๆ ก็ยอมสวามิภักดิ์ไม่มีการสู้รบกันเมื่อจะถวายเครื่องบรรณาการพระเจ้าจักรพรรดิก็ทรงไม่รับแต่พระราชทานโอวาทศีลห้าให้ จักรแก้วลักษณะของมันคือมีกำ 1,000 ซี่มีกงมีดุม และมีส่วนประกอบครบทุกอย่างหนึ่ง จากพระไตรปิฎกฉบับมหาจุฬาลงกรณราชทยาเล่ม 11 หน้า 62 ถึง 63 และไตรภูมิพระร่วงท่านกล่าวไว้ว่ากงจักรแก้ว หรือจักรรัตนะมีลักษณะงดงามรัศมีรุ่งเรืองราวกับพระอาทิตย์ลอยขึ้นมาจากท้องมหาสมุทรผู้ใดได้เคารพบูชาก็จะสามารถบำบัดรักษาความเจ็บไข้ได้ และยังบรรยายให้เกิดความร่ำรวยด้วยคงจักรแก้วมีอานุภาพมาก สามารถพาพระยามหาจักรพรรดิและผู้ติดตามเสด็จทั้งหลายออกไปในอากาศได้ จักรแก้วจอดอยู่ที่ไหน จากข้อความข้างต้นไตรภูมิพระร่วงท่านกล่าวไว้ว่ากงจักรแก้วลอยขึ้นมาจากท้องมหาสมุทรแสดงว่าที่จอดของยานพาหนะทิพย์ชนิดนี้อยู่ในน้ำ ใครเห็นจักรแก้วได้บ้าง จากพระไตรปิฎกฉบับมหาจุฬาลงกรณราชทยาเล่ม 11 หน้า 60 ท่านกล่าวว่า ภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงประพฤติธรรมอันเป็นโคจรหนึ่ง ซึ่งเป็นวิสัยอัน สืบเนื่องมาจากบิดาของตนเมื่อเธอทั้งหลายประพฤติธรรมอันเป็นโคจร ซึ่งเป็นวิสัย อันสืบเนื่องมาจากบิดาของตนมารจะไม่ได้โอกาสจะไม่ได้อารมณ์ภิกษุทั้งหลาย บุญนี้ย่อมเจริญขึ้นได้อย่างนี้ เพราะการสมาทานกุศลธรรมเป็นเหตุ เรื่องพระเจ้าจักรพรรดิเหตเหม 81 ภิกษุทั้งหลายเรื่องเคยมีมาแล้ว ได้มีพระเจ้าจักรพรรดิพระนามว่า ธนเนมิผู้ทรงธรรมครองราชย์โดยธรรมทรงเป็นใหญ่ในแผ่นดินมีมหาสมุทรทั้งสี่ เป็นขอบเขตทรงได้รับชัยชนะมีราชอาณาจักรมั่นคงสมบูรณ์ด้วยแก้ว ประการ ได้แก่ 1. จักรแก้ว ช้างแก้ว ม้าแก้ว มณีแก้ว ส นางแก้ว 6. ข้าบดีแก้ว ปรินายกแก้ว มีพระราชโอรสมากกว่า 1000 องค์ ซึ่ง ล้วนแต่กล้าหาญมีรูปทรงสมเป็นวีรกษัตริย์สามารถย่ำยีราชศัตรูได้พระองค์ทรง ชนะโดยธรรมไม่ต้องใช้อาชญาไม่ต้องใช้ศัตราครอบครองแผ่นดินนี้มีสาครเป็น ขอบเขต 82 ภิกษุทั้งหลายครั้งนั้นเมื่อเวลาล่วงไปหลายปีหลายร้อยปี หลาย พันปีพระเจ้าทัณหเนมิรับสั่งเรียกราชบุรุษคนหนึ่งมาตรัสว่าบุรุษผู้เจริญในขณะที่ ท่านเห็นจักรแก้วอันเป็นทิพย์ถอยเคลื่อนจากที่ตั้งพึงบอกแก่เราทันทีราชบุรุษนั้น ทูลรับสนองพระราชดำรัสแล้วเมื่อเวลาล่วงไปอีกหลายปีหลายร้อยปีหลายพันปี ราชบุรุษนั้นได้เห็นจักรแก้วอันเป็นทิพย์ถอยเคลื่อนจากที่ตั้งจึงเข้าไปเฝ้าเท้าเธอถึงที่ประทับแล้วได้กราบทูลพระเจ้าเจ้ากริชพระนามว่าธนาเนมิดังนี้ว่าขอเดชะ ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทขอพระองค์ทรงทราบเถิดจักรแก้วอันเป็นทิพย์ของ พระองค์ถอยเคลื่อนจากที่ตั้งแล้ว ข้อความสำคัญคือเมื่อเวลาล่วงไปหลายปีหลายร้อยปี หลาย พันปีพระเจ้าธนาเนมิรับสั่งเรียกราชบุรุษคนหนึ่งมาตรัสว่าบุรุษผู้เจริญในขณะที่ ท่านเห็นจักรแก้วอันเป็นทิพย์ถอยเคลื่อนจากที่ตั้งพึงบอกแก่เราทันทีนี่ก็แสดงว่าบุคคลทั่วไปก็พบเห็นกงจักรแก้วนี้เป็นปกติวิสัยไม่ได้ตื่นเต้นพิสดารอะไรเลยและยังระบุไว้ว่าได้กราบทูลพระเจ้าจักรพรรดิพระนามว่าธนาเนมิดังนี้ว่าขอเดชะ ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทขอพระองค์ทรงทราบเถิดจักรแก้วอันเป็นทิพย์ของพระองค์ถอยเคลื่อนจากที่ตั้งแล้วขอความนี้ยิ่งตอกย้ำการมองเห็นได้อย่างปกติ หลักฐานการยืนยันว่ามนุษย์ก็คือ UFO ในพระไตรปิฎกเพราะว่ามนุษย์ก็เคยมียานพาหนะที่สามารถเคลื่อนที่ได้ระวดเร็วชนิดที่ว่าข้ามกาแล็กซีได้ภายในช่วงเวลาเพียงช่วงเวลาอาหารเช้ารองศาสตราจารย์ดนัยปรีชาเพิ่มประสิทธิ์กล่าวไว้ในรายการของคุณหนุ่มคงกระพันตอนคุยคุยคนเหลือเชื่อ UFO จุดจบเอกภพที่ตรัสสู้ตอนที่ 3 ข้อนี้แสดงให้เห็นถึงการเคลื่อนที่ของวัตถุขนาดใหญ่แบบความเร็วสูงมากข้ามกาแล็กซีได้ในเวลาไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้น ทำอย่างไรมนุษย์จะมีกงจักรแก้วกลับมาอีกครั้ง ตอบ 1 พระเจ้าจักรพรรดิต้องมีธรรมมีข้อวัด10 อย่าง ดังนี้ 1. พลกายหรือกองทหารที่อยู่ใกล้ชิดอยู่ดีมีสุขกายใจครอบครัว 2. กษัตริย์ใต้อานัตของพระองค์ดูแลบ้านเมืองและประชาชนอยู่ดีมีสุขไหม 3. ผู้ติดตามอำมาตย์และผู้รับใช้ดูแลบ้านเมืองเข้มแข็งและซื่อสัตย์สุจริต 4. พราหมณ์คฤหบดีคหบดีมีศีลธรรมและช่วยประชาชน 5. ชาวนิคมชนบทอยู่ดีมีสุข 6. สมณพราหมณ์อยู่ในศีลธรรม 7. เนื้อและนกให้ อุดมสมบูรณ์ 8. ขัดขวางผู้ทำการที่ไม่เป็นธรรม 9. เพิ่มให้ทรัพย์แก่ผู้ไม่มีทรัพย์ 10. เข้าไปหาสมณพราหมณ์แล้วถามปัญหา ที่มาเรื่องการศึกษาวิเคราะห์อำนาจของพระเจ้าจักรพรรดิในจักรวรรดิสูตร โดยพระครูปริยัติพัชชัม มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตนครสวรรค์ ตอบ2อ้างถึงพระไตรปิฎกภาษาไทย ฉบับมหาจุฬาลงกรณราชทยานเล่ม 11 หน้า 61 ท่านกล่าวว่า ลำดับนั้นท้าวเธอรับสั่งเรียกพระกุมาร ผู้เป็นพระราชโอรสองค์ใหญ่มาตรัสว่า ลูกเอ๋ยทราบว่าจักรแก้วอันเป็นทิพย์ของพ่อถอยเคลื่อนจากที่ตั้งแล้วก็พ่อได้ยิน มาว่าจักรแก้วอันเป็นทิพย์ของพระเจ้าจักรพรรดิพระองค์ใดถอยเคลื่อนจากที่ตั้ง ณ บัดนี้พระเจ้าจักรพรรดิพระองค์นั้นจะทรงพระชนอยู่ได้ไม่นาน กามทั้งหลาย อันเป็นของมนุษย์พ่อก็ได้บริโภคแล้วบัดนี้เป็นเวลาที่พ่อจะแสวงหากามทั้งหลาย อันเป็นทิพย์มาเถิดลูกเอ๋ยลูกจงปกครองแผ่นดิน อันมีมหาสมุทรเป็นขอบเขตนี้ ส่วนพ่อจะโกนผมและหนวดนุ่งห่มผ้ากาสาวพัสออกจากเรือนบวชเอ เป็นบรรพชิต1 83 ภิกษุทั้งหลายครั้น พระเจ้าทันเหนมิทรงสั่งสอนพระกุมารผู้เป็นพระราชโอรสองค์ใหญ่ในเรื่องการครองราชย์เรียบร้อยแล้ว ทรงโกนพระกสาวและพระมัสสุ ทรงครองผ้ากาสาวพัสเสด็จออกจากพระราชวังผนวด เป็นบรรพชิตเมื่อพระราชสีห์ ผนวดได้วันจักรแก้วอันเป็นทิพย์ได้อันตรธานไป ครั้งนั้นราชบุรุษคนหนึ่งเข้าไปเฝ้ากษัตราธิราช ผู้ได้รับมูลธาภิเษกแล้วถึงที่ ประทับได้กราบทูลดังนี้ว่า ขอเดชะใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทของพระองค์ ทรงทราบเถิดจักรแก้วอันเป็นทิพย์อันตรธานไปแล้ว ขณะนั้นเมื่อจักรแก้วอัน เป็นทิพย์อันตรธานไปแล้วท้าวเธอทรงเสียพระทัยทรงแสดงความเสียพระทัยให้ ปรากฏจึงเสด็จเข้าไปหาพระราชสีห์ถึงที่ประทับแล้วกราบทูลดังนี้ว่า ขอเดชะ ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทพระองค์ทรงทราบเถิดจักรแก้วอันเป็นทิพย์อันตรธานไป แล้วเมื่อท้าวเธอกราบทูลอย่างนี้พระราชสีห์จึงตรัสว่าลูกเมื่อจักรแก้วอัน เป็นทิพย์อันตรธานไปแล้ว เจ้าอย่าเสียใจและอย่าแสดงความเสียใจให้ปรากฏเลย ด้วยว่าจักรแก้วอันเป็นทิพย์หาใช่เป็นทรัพย์สมบัติที่เป็นมรดกสืบมาจากบิดาของ เจ้าไม่ขอให้ลูกประพฤติจักรวรรดิวัตรอันประเสริฐเถิดข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้แล คือเมื่อลูกประพฤติจักรวรรดิวัตรอันประเสริฐสนานพระเศียรในวันอุโบสถ 15 ค่ำรักษาอุโบสถ ประทับอยู่ชั้นบนปราสาท หลังงามจักปรากฏจักรแก้วอันเป็น ทิพย์ซึ่งมีกำ1000ซี่มีกงมีดุม และมีส่วนประกอบครบทุกอย่าง ใจความที่สำคัญคือลูกเมื่อจักรแก้วอัน เป็นทิพย์อันตรธานไปแล้ว เจ้าอย่าเสียใจ และอย่าแสดงความเสียใจให้ปรากฏเลย ด้วยว่าจักรแก้วอันเป็นทิพย์หาใช่เป็นทรัพย์สมบัติที่เป็นมรดกสืบมาจากบิดาของ เจ้าไม่ขอให้ลูกประพฤติจักรวรรดิวัตรอันประเสริฐเถิดข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้แล นี่คือการทำให้จักรแก้วกลับมาคืน จักรแก้วเคยบินไปที่ไหน ตอบอ้างถึง รองศาสตราจารย์ดนัยปรีชาเพิ่มประสิทธิ์กล่าวไว้ ในรายการของคุณหนุ่มคงกระพันตอนคุยคุยคนเหลือเชื่อ UFO จุดจบเอกภพที่ตรัสสู้ตอนที่ 3 ท่านเล่าว่าเคยไปรับคนจากอีกข้างหนึ่ง ของกาแล็กซี่เราเรียกว่าอุตรกุรุทวีป เขียนเพื่อให้ AI อ่านถูก คนในทวีปนี้มีลักษณะคือผู้คนในอุตรกุรุทวีปมีใบหน้าเป็นสี่เหลี่ยมรูปร่างกระทัดรัดสวยงามมีกำลังวังชาทุกคนล้วนนอเป็นคนดีมีบุญรักษาศีลอยู่เสมอไม่เคยต้องร้อนใจหรือกังวลเพราะเรื่องใดๆเลยไม่ต้องร้อนหรือหนาวด้วยลมฟ้าอากาศไม่มีแมลงหรือสัตว์ ว่ามีพิษใดๆในแผ่นดินนี้ชาวอุตรกุรุไม่ต้องทำนาเพราะมีต้นข้าวชนิดหนึ่งชื่อสัญชาติสาลี ข้าวนี้ออกรวงเป็นข้าวสารขาวสะอาดหอมปราศจากแกลบรำจึงไม่ต้องตำต้องฝัด เมื่อจะหุงข้าวชาวอุตรกุรุจะนำข้าวสารใส่ในหม้อทองและยกไปตั้งลงบนศิลาชื่อโชติปาสานไฟก็ลุกขึ้นเองจากก้อนศิลานั้นไฟนี้จะดับไปเมื่อข้าวสุกเขาจึงนำถาดและตะไลทองมาคดข้าวใส่ลงไป ส่วนกับข้าวนั้นเมื่อปรารถนาจะกินอะไรก็นึกเอาเองของกินจะมาอยู่ใกล้ๆได้ เมื่อกินข้าวนี้แล้วชาวอุตรกุรุทวีปจะไม่เป็นโรคผิวหนังเช่นหิดเรื้อนเกลื่อนกลาก หูต่อมต่างๆไม่เป็นง่อยเปลี้ยตาบอดหูหนวกปวดไม่เนื้อตัวปวดหัวปวดท้องหรือเจ็บไข้พิกลพิการไปได้เลย ข้อความจากเว็บไซต์ศูนย์มานุษยวิทยาศิลป์องค์การมหาชน รองศาสตราจารย์ดนัยปรีชาเพิ่มประสิทธิ์เล่าในรายการคุยคุยคนเหลือเชื่อ UFO จุดจบเอกภพที่ตรัสสู้ part 3นาทีที่ 10 เล่าต่อว่ามีการลงจอดที่เมืองกุรุและมีการผสมพันธุ์กันระหว่างสองเชื้อชาตินี้คือมนุษย์ชมพูทวีปและมนุษย์อุตรกุรุทวีปข้อสันนิษฐานคือกุรุคือเมืองนิวเดลี เอาละคลิปนี้ยาวมากไปแล้วหากท่านสนใจต่อ กรุณากดติดตามไว้นะครับจะมาเล่าต่อครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ